สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับจูกุ้ยช่ายกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องต้นไม้ที่เราสั่งมากันนะครับ ดูสิครับวันนี้นั่นจะเป็นต้นอะไร ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ นี่ก็คือหน้าตาของต้นไม้ที่เราสั่งมานะครับ น้องมีชื่อว่าต้นมือเสือนะครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษของน้องนะครับ เราไม่รู้นะฮะ ขอบคุณครับ เราไปเปลี่ยนกระถางให้น้องกันดีกว่านะครับ ทุกคน ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะเปลี่ยนกระถางให้น้องเราก็จะใช้มะพร้าวสับแช่น้ำของเรานะครับ แค่เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ให้น้องสามารถที่จะแพร่กระจายรากของเขาออกไปให้ทั่วนะคะ หาอาหารให้กินได้มากขึ้นนะฮะ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ นี่ก็คือหน้าตาของต้นมือเสือของเราครับ เป็นไงครับ เหมือนมือเสือไหม เหมือนแหละ เขาตั้งชื่อว่ามือเสือเนาะ อ่ะ ใครสนใจนะครับ ไปหาซื้อมาปลูกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย